สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ narin ก็สิมาปิ้งปลาเข็งจ้ะเพื่อนๆ ปิ้งปลาเข็งกินกับตำหมากถั่วจ้ะ ปลาเข็งก็เริ่มสิสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ปลาเข็งก็สุกแล้วจ้ะ ต่อไปก็สิไปตำหมากถั่วจ้ะ ตำถั่วแล้ว แล้วเราก็ตักใส่จานเนาะจ้ะ ไปกินกับปิ้งปลาเข็งเฮาเนาะจ้ะ ปิ้งปลาเข็งกับตำหมากถั่วจ้ะเพื่อนๆ ต้องกินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ มากินข้าวนำกันจ้ะ ปิ้งปลาเข็งตำหมากถั่วจ้ะ ซิมตำหมากถั่วก่อนจ้ะเพื่อนๆ ปลาเข็งจ้ะ หาโตแม่ไข่ก็ได้จ้ะ อยากกินโตที่มันมีไข่จ้ะ ไข่เพิ่นหั้นยังน้อยจ้ะ ไข่บ่ใหญ่จ้ะ ก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า